สวัสดีครับ ชุดนี้เป็นชุดที่ 3 นะครับ เป็น VNet IoT System Solution นะครับ ที่เรามาจัดแสดงครั้งนี้นะครับ จะเป็น Solution ที่เป็น Water Treatment นะครับ ก็คือปกติแล้ว Water Treatment ก็จะมีเซ็นเซอร์เกี่ยวกับน้ำ ตัวนี้เราจัดแสดงเป็นเซ็นเซอร์ที่วัดคุณภาพของน้ำนะครับ ได้แก่แอมโมเนีย EC pH ในน้ำ แล้วก็ TDS นะครับ ค่า DO ในน้ำ จะเป็นเซ็นเซอร์ลักษณะเป็นประเภทนี้นะครับ แล้วสื่อสารกันเป็น RS485 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์ที่วัดอุณหภูมินะครับ วัด environment ในโรงเรือนในฟาร์มต่างๆ ในโรงงานก็มีพอร์ตสื่อสารที่เป็น RS485 นะครับ อันนี้เป็นตัวเซ็นเซอร์ครับฝั่งนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์เหมือนกัน แต่เป็นเซ็นเซอร์ที่วัดอุณหภูมิและความชื้น ในคลังสินค้าในโรงงานในห้องเก็บยา เซ็นเซอร์พวกนี้เชื่อมต่อกับ IoT Gateway นะครับ ตัวนี้ครับ ผ่าน Wi-Fi นะครับ ตัวนี้เชื่อมต่อผ่าน RS485 นะครับ แล้วก็นำข้อมูลจากตัวเซ็นเซอร์ทั้งหมดมาผ่าน IoT แล้วก็มาทำแดชบอร์ดเพื่อแสดงผลการทำงานทั้งหมดเลยแดชบอร์ดตัวนี้เป็น VNet แพลตฟอร์มที่เราให้บริการฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย แพลตฟอร์มตัวนี้สามารถดูได้บนเว็บ สามารถใช้งานพร้อมกันได้ 100 คนนะครับ แล้วก็สร้างกราฟิกต่างๆทำ alarm ทำ Data Logger นะครับทำการแจ้งเตือนเวลาระบบทำงานผิดพลาดได้บน IoT Platform ที่เรามีให้จาก wecon นะครับ ประมาณนี้ครับผมสำหรับ โซลูชันนี้ครับ